Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำหมวกซานตาคลอสสำหรับใส่ในงานปาร์ตี้กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ตาใช้เป็นผ้ากำมะหยี่สีขาวแล้วก็สีแดงค่ะ ใยสังเคราะห์ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วนแพทเทิร์นนะคะ ตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นลงมาก่อนค่ะ แพทเทิร์นนะคะจะมีทั้งหมด 3 ขนาดค่ะ ไซส์ S จะสำหรับเด็ก ไซส์ M สำหรับผู้หญิงหรือว่ารอบหัวปกตินะคะ ส่วนไซส์ L จะเป็นรอบหัวใหญ่หรือว่ารอบหัวของผู้ชายค่ะ วิธีการตัดผ้านะคะ เราจะพับผ้าเข้าหากันค่ะ โดยให้ขอบพับรอยพับนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะวางแพทเทิร์นลงไปนะคะ แล้วก็ตัดตามแพทเทิร์นออกมาค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ประกบด้านถูกของผ้าไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดในการยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ และเราก็จะนำไปเย็บด้านข้างแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของผ้าแถบสีขาวด้านล่างนะคะ เราจะตัดความยาวตามขนาดของชายผ้าในส่วนของหมวกนะคะ ให้เราทำการพับผ้าเป็น2ชั้นแบบนี้นะคะ ให้พอดีกับตัวขอบของหมวกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดลงมาที่ความยาวประมาณ 5 นิ้วค่ะ จากนั้นก็ประกบผ้าเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ และเราก็นำชิ้นงานไปเย็บด้านข้างค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นส่วนของปอมๆด้านบนของตัวหมวกค่ะ ให้เพื่อนๆตัดวงกลมขนาดที่ 3 นิ้วนะคะ แล้วก็ประกบด้านถูกเข้าหากันค่ะ นำไปเย็บรอบชิ้นงานนะคะ โดยเว้นช่องกับด้านผ้าเอาไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เย็บทั้ง3ชิ้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็จะทำการตัดส่วนเกินของผ้ากันก่อนนะคะ จากนั้นค่ะเราก็กลับด้านชิ้นงานกันเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มประกอบชิ้นงานหลักกันก่อนนะคะ ในส่วนของชายหมวกนะคะ เราจะพับให้ด้านผิดนะคะ ประกบกันแบบนี้ค่ะ จับให้ตะเข็บตรงกันก่อนนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดเอาไว้ด้วยกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะวางลงไปบนขอบหมวกแบบนี้นะคะ ให้ตรงกับตะเข็บของตัวชิ้นที่เป็นหมวกนะคะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดอันเดิมค่ะ กัดรวมกันทั้ง3ชิ้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ติดเข็มหมุดไปรอบๆชิ้นงานเลยค่ะ กัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปเย็บรอบชิ้นงานเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำส่วนของปอมๆด้านบนกันค่ะ นำผ้าที่เราได้ทำการเย็บและกลับด้านผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นำใยสังเคราะห์นะคะ ยัดเข้าไปด้านในของชิ้นงานเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ ตัว ปลายหมวกนะคะ เข้าไปไว้ด้านในค่ะ ต่อมาค่ะเราก็จะทำการเย็บเพื่อให้ทั้งสองชิ้นติดกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้หมวกซานต้าแบบนี้แล้วค่ะ ลองนำไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ